Session ที่2นะครับ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่กับผมนะครับทศกัณฐ์ ลั้ลลาเราอยู่ที่บริเวณจุด ถ่ายภาพนะครับของพระธาตุกล่องข้าวน้อยนะครับ รวมๆนะครับ พื้นที่ น่าท่องเที่ยวนะครับ ก็มานั่งพัก นะครับ กับลูกชายนะครับ เนี่ยครับ นั่งอยู่ข้างๆกันเนี่ย หนูทักทายเพื่อนๆหน่อยเร็ว เราจะพักกันที่นี่ประมาณสัก20 นาทีถึง20 นาทีดีกว่านะครับ แล้วก็จะเดินทางต่อไปนะครับ เดี๋ยวตั้งพิกัดไปที่ สวนพญาแถนนะครับ พญาแถนพญาคังคากนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นจุด สุดท้ายของที่เราจะแวะกัน แล้วก็เดินทางกลับไปสมุทรปราการเรากลับไปบ้านเรานะครับ ก็น่าจะใช้เวลาอยู่ประมาณสัก10 12 13 ชั่วโมงนะครับ ในการเดินทาง กับ ลูกชายคันโตของเราก็คือเจ้า แองกรี้นะครับ เขาชื่อแองกรี้เบิร์ดครับ ใช่ไหม
อะไรก็ได้
ลูกชายป้าชื่อแองกี้เบิร์ด นะครับ เป็นผู้ที่นำพาเรามาแล้วครับ ใน การ ท่องเที่ยวทริปนี้ สนุกสนานเพลิดเพลินครับ กับการเดินทาง เราจะมาดูกันต่อไปว่าหลังจากนี้แล้วเราจะเดินทางไปไหนกันต่อนะ โอเค ขอจบการรายงานสถานการณ์ไว้ณตอนนี้ก่อนไว้เท่านี้ แล้วมาเจอกันใหม่นะครับ กับผมทศกัณฐ์ ลั้ลลาและ น้องเพชร ลูกชายผมนะครับ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบายยังครับ โอเค บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ครับ